เจิญเข้ามาเน้อป้อแม่ปี้น้องเหย วันนี้อีน้องคำหุยคำเหิด มีเรื่องจะมาเล่าฮื้อป้อแม่ปี้น้องฟัง เรื่องตลกแหมแล้ว ถ้าได้ฟังก็ไขหัวป้อบ่ขืน ลืนเข้าป้อบ่ลงคอ เป็นน้ำหูน้ำตาเน้อป้อแม่ปี้น้องเหย ว่าแล้วก็เตรียมเหิดกันเน้อป้อแม่ปี้น้อง เจียกำเมืองวันนี้ คือเรื่องบวชชีเพราะหนีรัก มีวัดแห่งหนึ่งเนาะ ก็มีตึงพระตึงชีแล้วก็ตึงเณร วัดนี่ก็จะมีสถานปฏิบัติธรรมอะกะ ในวัดก็จะมีแบ่งโซนเนาะ โซนนี่ก็จะเป็นโซนของแม่ชีเปิ่นอยู่ และแหมโซนนึงก็เป็นโซนของพระกับเณรน้อยที่เปิ่นอยู่ด้วยกันเนาะ ที่นี่ห้องน้ำ เรามาดูห้องน้ำ สังเกตถ้าพ่อแม่พี่น้องเคยไปแอวตามวัด เราก็จะมีห้องน้ำหลายๆห้องเลี้ยงกันตั้งอยู่หลังวัดอีเนาะ ที่นี่ด้วยความว่ากิจวัตรประจำวันก็แต่ละคนก็ปฏิบัติภารกิจของไผของมันเอียกะ ห้องน้ำวัดก็บ่ได้แตกต่างจากห้องน้ำสาธารณะที่อื่นสักต่อใด เวลาเข้าไปห้องน้ำเนาะ มันก็มีคนมือบอนผ่องละอ่อนมือบอนผ่องเข้าห้องน้ำมันก็อดเขียนบ่ได้อีเนาะ มันเริ่มจากตัวเณรน้อยกับพระเข้าห้องน้ำก่อน พระกับเณรนี่ห้องน้ำนี่ก็คือ มันก็เป็นวัดบ้านนอกเนาะ ก็บ่ได้แยกห้องน้ำประจายแม่หญิงเนาะ คนไหนปวดก็หล่นเข้าเอียกะ ในประตูห้องน้ำส่วนใหญ่ก็จะมีคนชอบเขียน เอาปากกาเมจิกผ่องเขียนห้องน้ำเนี่ย ระหว่างนั่งปลดทุกข์มันก็ก่ายเนาะ บ่ฮู้ว่าจะเยียะอะหยังเอียกะ ก็เลยป้ากันเขียนห้องน้ำ มันเริ่มต้นบ่เริ่มจากไผก็เริ่มจากแม่ชีนะกะ นั่งห้องน้ำเหมือนก็ก่ายบ่ฮู้เยียะจะไดจกเอาปากกาเมจิกขึ้นมาเขียนประตูห้องน้ำเนาะ เริ่มต้นแม่ชีเขียนก่อน บวชชีเพราะหนีรักอินเหรอ แม่ชีก็เขียนซื่อ เออ ผ่านมาแหมจัดหลายวัน พระกะ มาเข้าห้องน้ำก็ห้องน้ำห้องอื่นบ่เข้า บังเอิญมาเข้าห้องน้ำ ห้องเดียวกับที่แม่ชีเข้าเนาะ นั่งไปนั่งมาซัดตาหัน ประตูห้องน้ำเขียนบวชชีเพราะหนีรัก เออ พระก็กึดพิเรนกะ บ่ฮู้จะตอบโต้กันอย่างใด อยู่ในวัดก็เมากะแย้งหน้าแย้งตากัน พอหน้ากัน เนาะ บ่ได้อู้กันแต่กันว่าเนาะ บ่ฮื้อใกล้กันพระกับชี ก็เลยเขียนบ่ได้เขียนแซวกะ โอ้ สงสัยถ้าจะเป็นแม่ชีเนี่ย เขียนว่าบวชชีเพราะหนีรัก พระก็กึดพิเรน จกปากกาเคมีออกมาเขียนต่อ อกหักเพราะรักชี อินเหรอ อดบ่ได้เขียนอกหักเพราะรักชี ตึงชีตึงพระเนาะเข้ามาใจห้องน้ำแม่ชีเขียนพระก็เขียนกำนี่เจ้าอาวาสก็ว่าเอ๊ะห้องน้ำห้องนี้มันหยังมาหมานแต่หมานว่าเขาหยังมาหุมเข้าห้องน้ำห้องนี้แต่เจ้าอาวาสก็เลยลองจามพอเข้าห้องน้ำนี่เหมือนกันปิดประตูโอ้มันมีตัวหนังสือเขียนโต้ตอบกันยังจดหมายรักอีเนาะบวชชีเพราะหนีรัก อกหักเพราะรักชีเจ้าอาวาสก็กึดไปกึดมาเอ๊ะจะตอบอย่างไรจกปากกาเคมีออกมาเขียนต่อบวชมาหลายปีเพิ่งได้ชีหนเดียวอินเลอเจ้าอาวาสก็บ่ธรรมดาเนอะบวชมาหลายปีเพิ่งได้ชีหนเดียวอีหรอกำนี่ก็เขียนเสร็จก็ออกมาแปลงหน้าสื่อแล้วบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวก็ฮับกิจนิมนต์ปกติอ่ะเออตึงชีตึงพระตึงเจ้าอาวาสเนาะเข้าไปเรียบร้อยแล้วเหลือเน้นกะกำนี่เน้นก็ได้มีส่วนร่วมกับเปิ่นเน้นก็ว่าขอเข้าสักกำตห้องน้ำห้องนี้มันหมานยังไดอีหรอตึงเจ้าอาวาสตึงพระตึงชีหุมเข้าห้องน้ำห้องนี้แต่เนอเน้นก็เลยเข้าไปกะเข้าไปก็หันกะกำนี่ปิดประตูวัดหันละบวชชีเพราะหนีรักพระเขียนเนาะอกหักเพราะรักชีตุเจ้าเจ้าอาวาสอดมาได้ก็อย่างก็บวชมาหลายปีเพิ่งได้ชีหนเดียวเน้นน้อยก็กึดใจได้เน้นน้อยเจ้าปัญญาอดบ่ได้จกปากกาเคมีมาเหมือนกันเอามาเขียนต่อเนนไม่เกี่ยวเจียวเล็กเห็นแน่บ่ธรรมดาน่ะเนนน้อยนี่ก็ใครมีส่วนร่วมใครต่อปากต่อกำกับเปิ่นอีตะน่ะบวชชีเพราะหนีรักอกหักเพราะรักชีบวชมาหลายปีเพิ่งได้ชีหนเดียวเนนไม่เกี่ยวเจียวเล็กอ่ากำนี่ก็ท้อๆแต่ละคนเขียนตอบกันไปตอบกันมาประตูห้องน้ำก็ถ้าจะพลุนหมดละว่าให้ว่าดีกำนี่กะมันมีอยู่วันหนึ่งเนาะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่จากกรมศาสนาเปิ่นมาแอววัดก็มาฮู้จะเนี่ยยังใดเนาะเปิ่นก็วัดนี่เป็นวัดป่าวัดบ้านนอกเอียกะเปิ่นก็ขับรถมาเปิ่นก็บ่ได้บอกล่วงหน้าว่าเปิ่นจะมาแอวตึงพระตึงเน้นก็บ่ตันได้เพี้ยวได้พัดอะหยังสักอย่างวัดก็บ่ตันได้เนี่ยอย่างสักอย่างรวมตึงห้องน้ำตัวเอกะคนที่มาตรวจก็คืออธิบดีกรมศาสนาเปิ่นก็มาเปิ่นก็ไขมาดูบรรยากาศรอบๆวัดเนาะพออธิบดีกรมศาสนามาถึงวัดก็อยู่บ่อยู่ก็เจ็บต้องใครเข้าห้องน้ำแหมละก็บ่ฮู้จะไปเข้าห้องน้ำไหนมันเป็นวัดป่านะมันก็บ่มีห้องน้ำสำหรับแขกก็จำเป็นได้ใจห้องน้ำรวมนะกะอธิบดีเข้าไปก็ทอทอทอจัดการทำธุระเออปิดประตูห้องน้ำห้องเก่าห้องประวัติศาสตร์นั่นนะปิดประตูก็กำนี่ระหว่างที่ทำธุระก็นั่งอ่านข้อความที่ประตูกะไหลตั้งแต่ตั้งบนเนาะบวชชีเพราะหนีรักนะอกหักเพราะรักชี บวชมาหลายปีเพิ่งได้ชีหนเดียว มีต่อแหมเณรไม่เกี่ยวเจียวเล็ก อธิบดีกรมศาสนา กึดไปกึดมาบ่ฮู้จะเยียะอย่างใดด้วยความเคยชินเนาะ จกปากกาออกจากกระเป๋าเสื้อออกมาเขียนต่อตั้งลุ่มว่า อนุมัติอีหรอเพราะอธิบดีเนี่ยความเคยชินก็คือต้องเซ็นอนุมัติหนังสือเนาะบ่ฮู้จะเขียนต่ออย่างใดแต่ก็ใครมีส่วนร่วมว่าอันเตอะปีน้องเหยเซ็นว่าอนุมัติอีหรอ เนี่ยก็คือตีม้าของเรื่องบวชชีเพราะหนีรักนั่นแล้วป้อแม่พี่น้อง
<laughs> จุกรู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 
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอีน้องคำหุยคำเหิดต้อยนะเจ้า